ของสกลนคร ตามตำนานอุรังคนิทานกล่าวว่า วัดพระธาตุเชิงชุม เป็นสถานที่พระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาโปรดชาวเมืองหนองหานหลวง และกล่าวว่าบริเวณนี้เป็นที่บรรจุพระบาทของพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ คือพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่า กุกกะสันโธ โกนาคมโน กัสสโป และโคตโม ซึ่งก่อนจะเสด็จดับขันปรินิพพาน ต้องไปประทับรอยพระบาทไว้ที่นั่นทุกพระองค์ นับว่าพระพุทธเจ้าพระนามว่าศรีอริยเมตไตรองค์ที่ห้าในภัทรกัปนี้ ก็จะประทับรอยพระบาทไว้ที่นี่เช่นกันค่ะ ดังนั้นเองจะต้องมีเทพเทวดาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกปักรักษาอยู่ และด้วยเหตุที่ว่ามีพญานาคตนหนึ่ง ชื่อท้าวสุวรรณนคราช เป็นพญานาคที่มีพระวรกายสีทอง คอยปกปักรักษาพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่ในพระธาตุเชิงชุม จึงเป็นที่มาของการสร้างพญานาคที่เป็นองค์ประกอบหลัก และ